สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่อยู่ต่างบ้านนะครับ ก็มาป้ากันเป็นประจำกับพยากรณ์อากาศภาคเหนือประจำวันศุกร์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม เรามาดูสภาพอากาศของตะวานี่กันก่อนนะครับผม โดยอุณหภูมิสูงสุดของภาคเหนือของตะวานี่นะครับ อุณหภูมิสูงสุดวัดได้อยู่ในช่วง สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับ โดยตะวานี่อุณหภูมิสูงสุดของภาคเหนือวัดได้ สี่สิบเอ็ดจุดหก องศาเซลเซียสที่อำเภอเถิงจังหวัดลำปางครับผม ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบในเจ้านี่นะครับ ของภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุดวัดได้อยู่ในช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ โดยเจ้านี้อุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบ วัดได้ สิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสที่กลุ่มงานอากาศเกษตรเจียงไฮ้อำเภอเมืองจังหวัดเจียงไฮ้ครับ เรามาดูแผนที่อากาศกันนะครับผม ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ย่าเฮือภาคเหนือของเฮามีอากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีฝนฟ้าคะนองได้บางแห่งครับ เรามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงล่วงหน้ากันก่อนนะครับผม ภาคเหนือตอนบน อากาศร้อนก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ และก็อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ โดยลมจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สำหรับภาคเหนือตอนล่าง อากาศร้อน ถึงร้อนจัดและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ โดยจะมีลมกระโชกแรงได้บางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร และก็เพชรบูรณ์ครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส และก็อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสครับ โดยลมจะเป็นลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ จากภาพนะครับ แสดงจุดความร้อนของประเทศไทยนะครับ โดยภาคเหนือมีพื้นที่จุดความร้อนและพื้นที่การสะสมของฝุ่นควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูงนะครับ โดยเฉพาะทางตอนบนของภาคนะครับผม จากประกาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือฉบับที่หนึ่ง เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณภาคเหนือนะครับ โดยจะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สาม ถึงวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ เนื่องจากความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมตะวันตกเคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือ ทำให้ภาคเหนือมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงก็มีลูกเห็บเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ รวมถึงมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับผม ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องระมัดระวังอันตรายจากสภาวะอากาศดังกล่าว โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ที่โล่งแจ้ง และใต้ต้นไม้ใหญ่รวมถึงสิ่งปลูกสร้างที่มาแข็งแรงด้วยนะครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ เบอร์โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน